สวัสดีครับมาพบกับที่เกม LINE Rangers เองเช่นเคยนะครับเข้ามาตอน4โมงเช้านิดๆนะครับ ก็เข้ามาก็ได้ตั๋วกาชา5ใบนะครับ โอเคนะ แล้วก็นี่เลยนะครับ ฉลองโคลาโบ ศึกจอมเวทอภินิหารแฟรี่เทลนะครับผม แล้วก็มอบตัวเวนตี้ให้นะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ อย่าลืมไปรับด้วยนะครับผมนี่เลยนะโคลาโบแฟรี่เทลนะครับโคลาโบนี้ถือว่า ดังนะครับผมก็ <coughs> ดังใช้ได้นะครับผม <laughs> ผมก็รู้จักนะ แล้วก็ดูค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ มี เพิ่มโอกาส ranger ได้รับ ranger 4ชนิดเนาะ แล้วก็มีแน่นอนนะครับผมกล่องการันตีเนาะ10 ครั้ง 30 ครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีเกียร์ ตามนี้เลยนะครับ มีดาวเคราะห์คอร์โบของน้องเวนตี้เราด้วยนะ มีแบบให้เก็บ P100 แน่นอนนะครับผมเวนตี้เนาะ น้องน่ารักนะครับผม ก็อย่าลืมกันไปเก็บด้วยนะครับ ใครที่มี P100 เนาะ สำหรับ buff เฉพาะเดือนนะครับผมก็เพิ่มพลังโจมตี 50% แล้วก็ แร่ธาตุนะครับผมสร้างระยะสร้าง ranger 30% นะครับ โอเค เรามาดู โคลาโบเลยดีกว่าเนาะว่าเป็น skill อะไรบ้างเนาะมันจะโหดหรือเปล่า พระเอกเราเนาะก็ ดูก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เลยนะฮะ ขอดูร่าง hyper แล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวของนี่เลยนะครับ ก็ Dragon Slayer อัคคีนะผมนัตสึลากูนิวเนาะก็เป็นสายพลังธาตุไฟนะครับผมและธาตุก็ใช้เยอะอยู่นะ ก็ ความเร็วในการโจมตีนะครับผมก็ปกติเนาะความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดยืน ก็แล้วกันนะว่าจะยืนชนหรือเปล่า นะครับผมก็ยืนอยู่จุด100เนาะก็ กักๆนิดนึงเนาะแต่ก็ยืนอยู่กลุ่มน่านอยู่เนาะมันก็พอจะ ชนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ถัดไปเลยก่อนนะ skill ที่1นะครับผม ว่าจะเป็น skill อะไรบ้างนะมันใช้งานได้ดีไหม skill ที่1นะครับผมนะเป็น skill buff นะครับผม buff หน้าป้อมเนาะ ก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 130% เนาะเป็น buff วิ่งนะครับมาส่วน skill ที่2นะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วสร้างความเสียหาย 3,600% แล้วก็ โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับทะลุอมตะด้วยนะครับ ก็พอจะ ใช้งานได้ดีนะครับผมเป็นการป่วนเนาะนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมเนาะแต่ว่าความสามารถ hyper นะครับผม มันแบบ ง่อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็ นั่นแหละต้องใจรักจริงๆนะ <laughs> ใครที่แบบชอบจริงๆนะครับก็ใช้ไปเถอะเนาะมันไม่มี combo อะไร เพิ่มนะครับผมเนาะ ก็เป็นการแบบตั้งทักษะอะไรพลังเนี้ย เนาะโอเคก็ อย่าไป อันนี้มากนะครับผมความสามารถที่เปิดเนาะเราแบบใช้เป็นแบบ ป่วนศัตรูก็แล้วกัน <laughs> โอเคเนาะมาเดี๋ยวมาดูตัวถัดไปแล้วกันนะครับผม อ่ะว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมนะไททาเนียเอลซ่าสกาเล็กนะครับผมเป็นสายว่องไวนะครับผมเนาะก็เป็นธาตุไม้นะครับผมและธาตุก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมหรือปานกลางนั่นแหละนะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมก็เร็วเนาะความเร็วในการโจมตีก็ เร็วเช่นกันนะครับผมเรามาดูจุดยืนนะครับว่าจะดีหรือเปล่าเนาะก็ยืนจุดนะครับผม210นะค่อนข้างอยู่แถวแถวบอสเคนะครับ ก็ กักกักนิดนึงนะจะหน้าก็ไม่น่าจะกลางก็ไม่กลางจะไกลก็ไม่ไกลนะครับผมนะก็ยืนจุดไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่เนาะโดนธาตุไฟเป่าก็ตายเหมือนกันนะครับโอเคเนาะส่วน skill ที่1นะครับผมก็เป็น buff reset skill เนาะเป็น buff หน้าป้อมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ buff เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% นะครับผมแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนะครับ 20% นะ ส่วน skill ที่2นะครับผมเป็น skill damage เนาะก็สร้างความเสียหาย 3,600% นะครับผมลงในพื้นที่เนาะก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 50% ด้วยแล้วก็ทะลุอมตะนะ ก็พอจะใช้งานได้ดีบ้างนะครับผมเป่าธาตุไม้ธาตุน้ำนะครับผม เป่าธาตุน้ำก็เจอแน่นอนนะครับ ส่วนตัวถัดไปนะครับผมก็เป็นจอมเวทน้ำแข็งเลยนะครับก็เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับและธาตุก็ใช้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับผมก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปเนาะความเร็วในการโจมตีนะครับผมก็ปกตินะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ เร็วนะครับผม ก็ทุกตัวที่อ่านมาเนี่ยคือยังวิ่งเร็วหมดทุกตัวอยู่เนาะโอเคนะครับเรามาดูจุดยืนสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม260นะก็ยืนอยู่จุดที่ กลางๆเนาะไม่ได้ไกลมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใกล้ แล้วก็ไม่ได้ใกล้ด้วยนะครับโอเคเรามาดู skill ที่1กันเลยดีกว่านะว่ามันจะพอจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับจุดยืนก็ถือโอเคเนาะ skill ที่1นะครับผมสร้างความเสียหาย 2,500% นะครับผมลงในพื้นที่เนาะแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู 30% นะครับแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู 30% นะครับก็เป็น skill damage นะครับแต่ก็ไม่ทะลุอมตะเนาะโอเค skill ที่2นะครับก็ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องเพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่ 35,000 หน่วยแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก 60% ครับ ส่วนความสามารถ hyper นะครับก็ต้านพลังป้องกันธาตุไฟนะครับก็ดูเฉยๆเนาะโดยรวมๆเนี่ยครับผมตัวของเลเนาะ ของเอลซ่าก็ความสามารถ hyper ก็เฉยๆเช่นกันนะครับก็ต้านทักษะของไหวพริบอะไรนี่แหละนะครับ โอเคเนาะเรามาดูตัวถัดไปแล้วกันนะครับผมจอมเวทเทพแห่งดวงดาวลูซี่นะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุไฟนะครับโอเคก็และธาตุก็ใช้เยอะนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติความเร็วในการโจมตีก็ปกตินะครับ เรามาดูจุดยืนสักหน่อยก็แล้วกันว่าจะยืนโอเคไหมนะครับ ก็ยืนจุดที่ 140 นะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาดู skill ที่ 1 เลยดีกว่านะว่าจะโอเคไหมก็เป็น skill buff นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะ buff หน้าป้อมหรือเปล่าเนาะก็เป็น skill buff heal เลือดนะครับ แล้วก็ buff พลังโจมตี 200%นะครับ แล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตี 200%นะครับ ส่วน skill ที่ 2 นะครับ ก็เป็น skill damage หลักแล้วก็ damage พิษนะครับ แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม skill ที่2เนาะส่วนความสามารถ hyper นะครับ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเราก็ไปดูตัวถัดไปแล้วกันนะครับก็คือเป็นตัวฟรีนะครับผมน้องเวนตี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวP100แน่นอนนะครับสำหรับ ID ผม <laughs> โอเคนะครับ น้องเป็น Dragon Slayer นภาเวนตี้นะครับ ก็เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับผมและธาตุใช้น้อยมากๆนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า ความเร็วในการโจมตีก็ช้านะครับ เรามาดูจุดยืนสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าจะ ยืนสวยไหมนะครับก็ยืนนะครับผม 180 นะครับ ยืนแบบค่อนข้างจะ กักกักอีกแล้วนะครับ ผมจะไกลก็ไม่ไกลจะไกลก็ไม่ไกลอีกแล้วนะครับ ก็โคลาโบเนี่ยคือเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> จุดยืนประมาณเนี้ย ช่างมาเถอะนะครับผมโอเคเรามาดู skill ที่1นะครับผมว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมมันจะใช้งานได้ดีไหมสำหรับตัวฟรีนะครับก็เป็น skill buff นะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำ 20%นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ นะครับ ลงในพื้นที่ 20,000 เอ้ย20,000 หน่วยนะครับ น่าจะ buff ให้ตนเองนะครับนะโอเคเรามาดู skill ที่2นะครับ skill damage นะครับก็สร้างความเสียหาย 2,000%นะครับลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะ แต่ไม่ทะลุอมตะนะครับ โอ้เสียดายมากเนาะ <laughs> ก็งี้แหละนะครับผมตัวฟรีเนาะแล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู 40%นะครับ skill ที่ 2 ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับผมตัวฟรีเนี่ยก็ถือว่าจะเอามาพอจะใช้งานได้นะครับ แบบยิงกระเด็นถอยหลังเนาะแต่ค่อนข้างน่าจะskill น่าจะแคบแน่นอนนะครับผมไม่กว้างแน่นอนนะ ไม่ข้ามหลังด้วยนะครับ โอเคเนาะตัวฟรีนะครับ โอเคเรามาดู ในส่วนของ Ranger Pass กันเลยดีกว่านะครับ ก็อัปเดตมาแล้วนะนี่นะครับผม นี่เลยนะครับ Ranger Pass Season 3 Fairy Tail นะครับ ก็เป็น skin ป้อมแฮปปี้นะครับ นะเป็นตัวแมวนะครับ ในเรื่องของ Fairy Tail นะ ใครที่เคยดูบ้างเนี่ยก็จะรู้นะครับ นี่เลยนะ ก็ของรางวัลก็น่าจะเดิมๆนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ละกันนะครับ ก็คงคอนเซปต์เดิมนะครับผมก็เป็นสายฟรีนะครับ ไม่เติมแน่นอนนะครับ โอเค เราไปเปิดกันที่ ID 2 กันเลยดีกว่านะครับ ก็อยากจะลองมาเปิดดูกันละกันนะครับจะได้หรือเปล่าเนาะเปิดตัวกาชากันละกันนะครับ ว่าจะได้ ตัวใหม่มาหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับ ก็ขอฝากคนละ1ไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ผมก็จะได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยก็มีน้ำใจเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาลุ้นเลยดีกว่านะครับ ว่าจะ ได้มาตัวไหนตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับสำหรับตัวกาชานะครับ อ่ะผมก็จะเปิดหมดเลยแล้วกันนะครับ ส่วน4 ทุ่มคืนนี้ก็อาจจะมีจับคู่ตัวโหดมาก็ได้นะครับ ผมก็อาจจะเปิดรูบี้ตอนนั้นก็ได้นะครับ ถ้าผมเปิดตัวกาชาไม่ได้นะครับ โอเคมาเลยนะครับผมได้ไหมปึ๊บ เอ้ยมาแล้วเอลซ่านะครับ โอ้โห โอ้แม่เจ้าใบแรกก็ได้นะครับ ขอบคุณจริง ๆนะครับผม อันนี้คือเปิดมานะครับผมก็มาเข้าได้เลยนะครับ ก็คือเปิดเข้ามาเกมแบบ <laughs> เปิดเซิร์ฟมาก็เข้ามา <laughs> เปิดได้เฉยเลย โอ้โห ได้ไหม นัตสึมาหน่อยนะครับ ก็อยากจะบอกตามตรงเลยนะครับผมว่า ตอนที่ผมเปิดบอส CEO นะครับ ก็เป็นเหมือนนี้นะครับผมแบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือแบบ วันแรกนะครับผมตอนที่มันมาเนี่ย ก็เปิดได้เลยนะครับ <laughs> แล้วผมก็เปิดเกียร์ได้ด้วยนะ เป็นเซตจันทานะครับ คือแบบอะไรจะดวงดีขนาดนี้ <laughs> อ่ะ ก็ยังเปิดเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้นัตสึนะครับอ่ะอยากจะได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวของนัตสึนากุนิวนะครับ เพราะว่าจะเอามาเป็นตัวชนธาตุไฟนะครับ ผมยังไม่มีนะตัวชนธาตุไฟนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ผมสำหรับ ID 2เนาะอ้าวเฮ้ยเป็นไรเนี่ย โอ้โห เห็นไหมนะครับ ตู้มันยังล่มเลยอ่ะ <laughs> เป็นไรเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเซิร์ฟเน่านะครับ ผมเข้าตอนอันนี้นะ ตอนที่มันแบบเปิดเซิร์ฟแรกๆเลยนะครับ โอเค ได้หรือเปล่า อ่ะ ได้ไหม คือตอนเข้ามาแรกๆเนี่ย มันจะเน่าแบบนี้แหละนะครับ เปิดได้หรือยัง ปึ๊บ อุ้ยยังไม่ได้อ่ะ เป็นไรเนี่ย เซิร์ฟเน่าอ่ะ ชิบหายละ โอเคนะครับ ผมก็กลับมากันต่อเลยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้แบบมันเซิร์ฟเน่าเนาะ แม่ขาดช่วงเลยผมจะได้นัตสึหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแม่งขาดช่วงแล้วอ่ะ อ่ะลุ้นกันต่อนะครับ ก็ถ้าได้เอลซ่ามาแล้วนะผมคิดว่าน่าจะเปิดหาเกียร์ สักหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะครับเอาได้ไหมปึ๊บ ผมคิดว่าเอลซ่าเนี่ย มันน่าจะ พอใช้งานได้อยู่นะสำหรับ ID 2 ผมเนี่ย เพราะว่าผมขาดตัว Reset Skill นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ น่าจะยกระดับทีมได้อยู่นะ โอเคได้ไหมสำหรับนัตสึดากุนิวมาหน่อยนะครับ เอลซ่ามาแล้วนัตสึมา โอ้ยังไม่มานะครับ เป็นโคนี่ชิ <coughs> กิโมโนนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ดีใจไปหน่อยนะครับผม <laughs> ที่เปิดได้นะ5ตัวแรกนะครับ คือเปิดได้เฉยเลยแบบดวงดีมากเหมือนกับ เดือนที่แล้วนะครับผม นะ ตัวของบอส CEO ก็เปิดได้เกียร์เซตจันทาก็เปิดได้นะ <laughs> โอเคเรามาลุ้นดูนะครับว่าคลิปนี้ผมจะเปิดเกียร์ได้หรือเปล่านะครับว่า เกียร์โคลาโบเนี่ย มันจะดีไหม มันจะเปิดได้หรือเปล่า โอเคนะครับมาก็อีก2รอบสุดท้ายไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับ มารอบสุดท้ายยังไงนะครับนัตสึลากูนิวจะมาไหมเลก็ได้ลูซี่ก็ได้นะครับ ขอหน่อยสักหนึ่งตัวนะครับผม เอาปึ๊บ โอ้พิโก้นะครับอ่ะย่อยทิ้งนะครับผม โอเคเรามาลุ้นดูเกียร์สักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะอ่ะพอจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับอ่ะเกียร์แรกนะครับผมก็เป็นเกราะของเอลซ่าสกาเล็กนะครับอ่ะก็เป็นพลังชีวิตนะครับผมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายแร่ผลิตแร่นะครับ แล้วก็อัตราการหลบ skill นะครับผม ก็เป็นของธาตุไม้นะผมว่ามันใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม ก็เป็นค่าพื้นฐานนะครับมีลดแร่เนาะโอเคนะครับผมอันถัดไปนะครับก็เป็นผ้าพันคอของนัตสึ ดากูนิวนะครับมีพลังชีวิต แล้วก็มีอัตราการหลบหลีก skill นะครับ ระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่นะครับโอ้โหเป็นธาตุไฟด้วยนะครับ ถือว่าดีนะครับผมมันพอจะใช้งานได้อยู่นะเป็นแบบ ค่าพื้นฐานเลยนะครับมันโอเคเลยแหละนะครับผมโอเคอันถัดไปนะครับผมก็เป็นชุดกางเกงของเลนะครับก็มีอัตราการหลบหลีกนะครับแล้วก็ลดความเสียหาย critical แล้วก็อัตราการหลบหลีก skill นะครับเป็นของธาตุน้ำนะ ก็น่าจะพอใช้งานได้แหละนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเกียร์7ดาวเยอะนะครับผมก็จะสุ่มมาเถอะมันก็พอจะใช้งานได้บ้างนะครับส่วนเกียร์6ดาวนะครับก็ ไม่รู้นะครับผมว่าจะเป็นเกียร์ตกแต่งหรือเกียร์ป้องกันหรือเกียร์อาวุธนะผมดูไม่ออกนะครับขออภัยด้วยจริงๆก็เป็นอะไรเนี่ย ขึ้นแจเทพแห่งดวงดาวนะครับผมมีพลังโจมตีเวทอัตราการใช้ skill ความแม่นยำ skill นะครับ แล้วก็ชุดของลูซี่นะครับ มีพลังชีวิตนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกียร์ป้องกันหรือเปล่านะมีพลังป้องกันกายนะครับแล้วก็หลบการ หลบหลีก skill นะครับผมอัตราการหลบหลีก skill เนาะส่วนอัดปัดไปนะครับผมก็เป็นของจี้ของเลนะครับผมก็มีต้าน skill นะครับผมแล้วก็ลดแร่นะแล้วก็ ความเร็วในการโจมตีนะครับโดยรวมๆนะครับผมเกียร์โคลาโบรอบนี้ก็ไม่มีค่าเกียร์ใหม่ๆมานะครับแต่ก็พอจะใช้งานได้บ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่แบบพื้นฐานเลยนะครับผมถ้ามีก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมทั้งเกียร์7ดาวแล้วก็6ดาวนะครับโอเคเรามาลุ้นเลยดีกว่านะครับผม1รอบพอนะครับ เปิดพอผมหลอมๆพอ <laughs> โอเคนะครับผมได้ไหมเหมือนกับบอสซีโอที่ผมเปิดได้เดือนที่แล้ว มาไหมเซตเดียวนาดก็ได้ขอหน่อย เอาฮึบเกียร์6ดาวซึ่ง1ชิ้นก็ได้อ่ะ <laughs> โคโรโบมาปึ๊บ โอ้ไม่มาว่ะ มา5ดาวครับผม โอ้ยขอหน่อย เอาฮึบหมดหรือยังหมดแล้วนะครับก็เปิดไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ มันเปิดอันนี้ละกันนะครับผมเปิดเพิ่มโอกาสนะสำหรับเกียร์ผมก็จะหากันรัวๆแล้วกันนะครับ สำหรับ V2 เนาะ สำหรับไอดีหลักนะครับก็เอาไว้ เปิดแสงมืดใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับเดือนหน้าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมและกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ